นะเพิ่งออก อันนี้เพิ่งออกครับ ตอนนี้เพิ่งออกเหยียดตีนหนูนะเขาเรียกกัน เพิ่งออก ต้นสาวครับเพิ่งออก ก็เพิ่งออกครับ มาทีหลังดีกว่าไม่มาครับ พี่ๆก็ออกกันหมดแล้วต้นนี้ออกทีหลังครับเพิ่งออกได้ 3-4 วันนี้ฮะ ต้นสาวครับต้นสาว มาดูอีกต้นครับ ต้องเปิดตาดอกซ้ำฮะ เราไปดูกันตัวนี้ มีหรือเปล่า โอ้มีครับ นี่ครับ เขาออกมาแล้วครับ เขาเรียกเหยียดตีนหนูนะ ออกมาแล้วออกมาแล้วที่แรกไม่มีเลยฮะรุ่นพี่เขามีจนเป็นหนามแล้วฮะนี่เพิ่งออกครับ สังเกตครับ นะครับ กล้องบนอีกครับ ออกเยอะอยู่ครับ ต้นสาวครับ ก็ยังพอชื่นใจนะครับ ออกกว่านี้ชาวสวนที่ทำก็ มีแรงครับมีความสุข นี่ก็อีกต้นครับทุเรียนเล็ก ไปดูกัน เปิดตาดอกไปอีก คราวนี้ออกครับ ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะฮะ ออกมา โอ้เต็มเลยครับ ออกไปกิ่งไปหน่อยนึง อันนี้ไม้ต้นฮะต้นสาวเหมือนกัน ไปดูกันว่า เขาเริ่มจะออกดอก ถึงที่หลังเขาขอให้ออกแล้วกันฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ มีบ้างไหม ดูหมด มีครับมีครับ เห็นอะไรแล้ว เนี่ยข้างบนครับ ออกกันเต็มเลยครับตอนนี้